โกรธมันก็สลายไปเนี่ย เมื่อความสุขเกิดขึ้นมาแล้วความสุขมันก็ตั้งอยู่ เมื่อความสุขตั้งอยู่แล้วเป็นต้นความสุขก็แปรไป เมื่อความสุขแปรไปแล้วความสุขก็ฉิบหายไปหมดเนี่ยก็ไม่มีอะไร มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ทุกการทุกเวลา ทางรูปอันนี้และก็ทางนามอันนี้ ทางของภายในคือรูปนามอันนี้ เป็นอยู่อย่างนี้ ทางของภายนอกคือต้นไม้ภูเขาเถาวัลย์ทุกประการนี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่าสัจธรรม ถ้าใครเห็นธรรมชาติก็เห็นธรรมะ ถ้าใครเห็นธรรมะก็เห็นธรรมชาติ ถ้าใครเห็นธรรมชาติเห็นธรรมะจะเป็นผู้รู้จักธรรมะ ไม่ใช่อื่นไกล ฉะนั้นถ้าผู้มีปัญญาก็ไม่จำเป็น เพราะมันเกิดดับเกิดแล้วมันดับเกิดแล้วมันก็ดับอยู่ทุกเวลาทุกการทุกสมัยอยู่มันก็มีของมันอยู่นะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนั้น ถ้าเรามามีสติ มีความระลึกได้อยู่ สัมปชัญญะมีความรู้ตัวอยู่ทุกอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอน ผู้รู้ทั้งหลายนั้น ก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นมา ให้รู้ให้เห็นธรรมะตามเป็นจริงอยู่แล้ว ทุกเวลาทุกการทุกเวลา ฉะนั้นพระพุทธเจ้า ของเรานั้น ทุกวันนี้ท่านก็ยังไม่ตาย แต่บุคคลเราเข้าใจว่าท่านตายไปแล้วท่านนิพพานไปแล้ว ความเป็นจริงนั้นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้นท่านไม่นิพพาน และก็ท่านยังอยู่ และก็ท่านยังช่วยมนุษย์ทั้งหลายที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่ทุกเวลา คือธรรมะนั่นเองใครทำดีก็ต้องได้ดีอยู่วันอย่างค่ำใครทำชั่วมันก็ได้ความชั่ว เรียกว่าพระธรรม พระธรรมนั่นแหละก็เรียกว่าพระพุทธเจ้า ธรรมนี่เองเป็นต้นธรรมพระพุทธเจ้าของเราให้เป็นพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าพระธรรม ท่านจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายใครเห็นธรรมคนนั่นเห็นเรา ใครเห็นเราคนนั่นเห็นธรรม แสดงว่าพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรม พระธรรมนั้นก็คือพระพุทธเจ้า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น เป็นธรรมะที่มีอยู่ ประจำโลก ไม่สูญหายเหมือนกันกับ น้ำในพื้นแผ่นดินนี้ มีอยู่ บุรุษขุดบ่อลงไป ให้ถึงน้ำก็เห็นน้ำ ไม่ใช่ว่าบุรุษนั้นไปแต่งน้ำไปทำน้ำให้มีขึ้น บุรุษนั้นลงกำลัง ขุดบ่อเท่านั้นให้ลึกลงไปให้ถึงน้ำน้ำมันมีอยู่ ไม่ใช่บุรุษนั้นไปแต่งน้ำอันนี้ก็ฉันใดฉันนั่นเหมือนกันพระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกัน ท่านไม่ได้ไปแต่งธรรมะ ท่านไม่ได้บัญญัติธรรมะ บัญญัติแต่บัญญัติที่มันมีอยู่แล้ว ธรรมะมีอยู่แล้วท่านพิจารณาเห็นธรรมะไม่ได้ไปแต่งธรรมะ ธรรมะคือความจริงมีอยู่แล้ว ท่านก็เข้าไปรู้ความจริงอันนั้นความจริงอันนั้นมีอยู่ ฉะนั้นจึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าสำหรับตรัสรู้ธรรม ตรัสรู้ธรรม พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม คือไปรู้ธรรมที่มันมีอยู่ไปรู้ธรรมไปรู้สภาวะที่มันเป็นอยู่ไม่ใช่ท่านไปแต่งตั้งขึ้นมา เหมือนกันกับบุรุษที่ขุดบ่อ ไม่ได้ไปแต่งน้ำไม่ได้ไปทำน้ำให้มันเป็นน้ำคือน้ำมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าลงกำลังขุดบ่อเท่านั้นลงไปให้ลึกก็เห็นน้ำฉันนั้น ไอ้ธรรมะที่มันมีอยู่นี่คือความจริงในโลกนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านไปแต่งตั้งมันคือมันมีอยู่แล้ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นไปเห็นธรรม ก็เรียกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นก็คือพระธรรม ที่ไปตรัสรู้ธรรมะนั้น ผู้รู้นั้นคือรู้ธรรมนั่นเองแหละ จะตอบพระพุทธเจ้า ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ พระพุทธเจ้ายังไม่ตาย พระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็ยังไม่ตาย ท่านจึงบอกว่าใครเห็นธรรมคนนั่นเห็นเรา เนี่ย ใครเห็นเราคนนั่นเห็นธรรม นี่ ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือพระธรรม พระธรรมนี้เป็นเหตุให้บุรุษทั้งหลายนี้เป็นผู้รู้เป็นพระพุทธเจ้า ใครก็เห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ยังเมตตากรุณาสัตว์ทั้งหลายอยู่ ยังช่วยมนุษย์สัตว์ทั้งหลายอยู่ตามเวลา ถ้ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมีความประพฤติปฏิบัติดีจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าต่อธรรมะ บุคคลนั้นก็ยังมีคุณงามความดีอยู่ตลอดทุกวันนี้ไม่ขาดไปทางไหนเป็นอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาแล้วก็เห็นว่า ไม่ใช่ว่าเราอยู่ห่างพระพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่ที่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า เป็นต้นเมื่อเราเข้าใจในธรรมะเมื่อไร เนี่ยก็เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ฉะนั้นธรรมะก็ยังมีอยู่ พระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่ พวกเราทั้งหลายนั้นก็ต้องตั้งใจ ให้เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็ เป็นนั้นว่า สิ้นจบลงแล้วในการประพฤติปฏิบัติ เราจะนั่งที่ไหนจะยืนจะเดินที่ไหนก็ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นท่านจึงให้อยู่ในที่สงบ สังวรสังรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายจิตนี้เป็นหลักไว้ เพราะสิ่งทั้งหลายไม่เกิดขึ้นที่ตรงนี้ ไม่เกิดขึ้นที่อื่น พระพุทธเจ้าจึงให้สังวรจึงให้สังรวมให้รู้จัก เหตุที่มันเกิดขึ้นตาหูจมูกลิ้นกายจิต แต่ความดีทั้งหลายเกิดขึ้นที่นี้ความชั่วทั้งหลายก็เกิดขึ้นที่นี้ อินทรีย์ทั้งหลายนี่ก็อยู่ในตัวของเราเป็นใหญ่ ตาก็เป็นใหญ่ในการเห็นรูปหูก็เป็นใหญ่ในการฟังเสียง จมูกนั้นก็เป็นใหญ่ในการ สูดดม ลิ้นก็เป็นใหญ่ในการลิ้มรส ร่างกายนี่ก็เป็นใหญ่ในการถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เป็นต้น จิตใจนี้ก็จะเป็นสำหรับว่าเป็นธรรมารมณ์เกิดขึ้นมา ท่านเรียกว่าอินทรีย์ทั้งหกนี้เป็นผู้เป็นใหญ่มีอยู่แล้วในตัวของเรารอบ ฉะนั้นเสียเจว่าผู้ จะมาประพฤติปฏิบัติเท่านั้นเนี่ย เป็นของง่ายเป็นของไม่ยาก อะไรทุกอย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้หมดทุกอย่าง คล้ายๆเราท่านสร้างสวนผลไม้เป็นสวนหนึ่ง เราไม่ต้องสร้าง ท่านมาเชิญพวกเราทั้งหลายไปกินผลไม้ที่สวนที่ท่านปลูกไว้เท่านั้น ศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีข้อประพฤติปฏิบัติทุกประการนั้น ท่านแนะนำท่านสอนหมดทุกอย่างไม่ใช่ว่ามันไม่มี นั่นไม่ต้องไปแต่งเอาไปสร้างเอาไปบัญญัติเอาไปคิดเอา ก็มาทำตามในสิ่งที่มันมีอยู่นี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนในนี้มันมีอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเราเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีโชค มาพบของที่มีอยู่แล้ว สวนท่านมีอยู่แล้วผลไม้ก็มีอยู่แล้ว อะไรทุกอย่างมีทั้งหมดทั้งนั้นพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว ขาดแต่บุคคลจะไปรับประทานผลไม้เท่านั้น อันนี้ก็ฉันนั่นเหมือนกัน เพราะว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าผิดก็ดีถูกก็ดี ควรก็ดีมิควรก็ดี ท่านสอนหมดทุกสิ่งทุกประการเนี่ย ยังเหลือแต่บุคคลจะมีศรัทธาเข้าไปประพฤติปฏิบัติเท่านั้น ก็พอแล้ว ฉะนั้นจึงเห็นว่าพวกเรามีโชคหลาย มีบุญมาก เมื่อมองไปที่สัตว์แล้ว สัตว์ทั้งหลายมันจะเป็นสัตว์ที่มีอาภัพมาก เช่นงัวควาย หมู หมาสัตว์ต่างๆนั้นเป็นสัตว์อาภัพ ไม่มีโอกาสที่จะรู้ธรรมไม่มีโอกาสที่จะเรียนธรรมมีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรม เมื่อไม่มีโอกาสที่จะเรียนธรรมจะรู้ธรรมจะปฏิบัติธรรม จะเห็นธรรมแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ นี่ เรียกว่าสัตว์เป็นสัตว์ที่อาภัพ สัตว์ที่เสวยกรรมเป็นอยู่ เป็นต้น มนุษย์เราทั้งหลายนี้ไม่ควรทำตัวเราเป็นมนุษย์ที่อาภัพ คือไม่มีข้อประพฤติไม่มีข้อปฏิบัติ อย่าให้เป็นคนอาภัพ คือคนหมดหวัง คือคนหมดหวังจากมรรคผลนิพพาน คนมีความหมดหวังจากคุณงามความดี เป็นต้น อย่าไปคิดว่าเราหมดหวังแล้ว อย่างนี้เป็นต้นจะเป็นคนอาภัพ จะเป็นคนอาภัพเหมือนสัตว์ทั้งหลาย เหมือนสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเป็นสัตว์ที่มีอาภัพ คือไม่อยู่ในข่ายของพระพุทธเจ้า ไม่อยู่ในวงล้อมของพระพุทธเจ้า เนี่ย ฉะนั้นมนุษย์เรานี้ จึงเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมี ที่สมควร ถ้าหากว่าบุคคลเราทั้งหลายนี้มาปรับปรุงความเข้าใจความเห็นความรู้ของเจ้าของในปัจจุบันนี้ ก็เป็นเหตุที่จะได้ประพฤติปฏิบัติ ให้รู้ธรรมให้เห็นธรรมในกำเนิดที่เกิดเป็นมนุษย์ปัจจุบันนี้ได้ ฉะนั้นมันจึงต่างจากสัตว์ เป็นพระพสัตว์ไม่ใช่อาภัพสัตว์ เป็นสัตว์ที่ควรตรัสรู้ธรรม อันนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงแนะนำคำสอนพวกเราทั้งหลายว่านี้ธรรมะก็มีอยู่นี้ ต่อหน้าของพวกท่านทั้งหลายนี้ พระพุทธเจ้านี้ก็นั่งอยู่เฉพาะหน้าของท่านทั้งหลายนี้ มีอยู่แล้ว ท่านจะไปหาที่ไหนเมื่อไหร่ จึงเป็นที่ว่าพวกเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่จะสมควร เมื่อจะทำดีเรียกว่าได้ดี เมื่อจะทำชั่วก็ได้ชั่ว เห็นอยู่เป็นอยู่รู้อยู่อย่างนี้ ฉะนั้นจึงเรียกว่าพวกเราทั้งหลายนี้ เป็นคนที่มีบุญ เหนือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้น ถ้าหากว่าเรา คิดไม่ถูก ไม่ได้ประพฤติปฏิบัตินั้น เป็นต้นมันก็จะกลับลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นยักษ์ เป็นผี สารพัดอย่าง มันจะเป็นได้อย่างไร เราก็มองดูในจิตของเรานี้ เมื่อความโกรธเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรนั่นแหละ เมื่อความหลงเกิดขึ้นแล้วมันเป็นอย่างไรนั่นแหละ เมื่อความโลภเกิดขึ้นแล้วมันเป็นยังไงภาวะทั้งหลายเหล่านี้แหละมันเป็นภพ เป็นภพแล้วมันก็เป็นชาติ